สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเราอยู่ในเกม Minecraft ตอนที่ 15 กันแล้วนะครับ วันนี้ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ จะ กลับบ้านนะ เนื่องจากเมื่อวานนี้มาหาที่ถ่ายเป็นผู้รูปปกเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้รูปปกหรือเปล่านะ แต่ก็มีทางขึ้น โดยส่วนตัว นะครับ ซึ่งผมก็จะขยายตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็ รอดูได้เลยว่าผมจะขยายเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราว ถ้าใครเคยฟังการเล่าประสบการณ์ของผมมาในคลิปก่อนๆแล้วเนี่ย หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เล่าเนี่ย หรือว่าใครยังไม่ได้ฟังเนี่ย ก็ผมจะเล่าให้ทีละกันเผื่อใครงงในนั้นเนาะ ก็ย้อนกลับไปสมัยตอนป.4 นะครับ ก็เผื่อท่านผู้ชมจะเบื่อกันเนาะ ก็ย้อนกลับไปสมัยตอนป.4 เนาะ ในวันที่ผมทำ YouTube ครั้งแรก เพื่อนของผมเนี่ย ก็แนะนำผมว่า มึงลองทำ YouTube ดิ ลองทำ YouTube ดู ลองทำดูสิ เผื่อมันจะแบบว่า สมัยนั้นน่ะ รู้สึกว่ามันจะ ยังมีคนไม่ค่อยชอบ YouTube สักเท่าไหร่นะครับ ยังมีคนไม่ค่อยชอบ YouTube สักเท่าไหร่ ซึ่งเพื่อนผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้น ที่ชอบ ดู หลายๆท่านเกมเมอร์มาก อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ลงพีนะครับ ซึ่งเพื่อนผมชอบมาก ผมก็เลย ถามเพื่อนว่า ใครอะอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าYouTube คืออะไร เราก็เลยถามเพื่อนว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ถูกไหม พอเพื่อนเขาตอบว่า อ๋อ นายลองไปติดตามดูสิ ลองไปดูข่าวดูสิ เผื่อนายอาจจะชอบ อะไรเงี้ย ซึ่งวันนั้น ผมก็รู้สึกว่าผมชอบ Minecraft มาก ผมก็เลยไปดูลงพีเล่น Minecraft แล้วก็ จากนั้นก็ เริ่มคิดที่จะทำเกมสักเกม จากนั้นก็ทำคลิปไปประมาณ10กว่าคลิป แล้วก็ลบไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมโดนกระแส รู้สึกว่าจะโดนกระแส ปั่นมั้ง หรือว่าโดนกระแสด่านี่แหละ ผมก็เลยลบคลิปไป ซึ่งตอนนั้นน่ะ อายุผมประมาณ คืออยู่ประมาณป.4 อ่ะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้ แต่จำไม่ได้แหละ แต่อายุอ่ะผมจำไม่ได้ แต่ผมจำเรื่องราวได้นะ เพื่อนของผมก็ทำ YouTube มา มีผู้ติดตามประมาณ 200 กว่าคน ซึ่งตอนนั้นผมมีผู้ติดตามประมาณ 50 คน เพื่อนผมก็ แบบว่าคือจะแซงคือเกือบจะนำเพื่อนได้อะ พอนำเพื่อนปุ๊บ เพื่อนผมเปลี่ยนช่องปั๊บ ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอีเมลอะไรหรือเปล่า หลังจากนั้นรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น เพื่อนของผม ก็เปลี่ยนอีเมลไป แล้วก็ ไม่เคยทำช่องอีกเลย แล้วก็ไม่เคยบอกผมด้วยว่า ตนเองเปลี่ยนช่องไปทำช่องอื่นแล้ว เพราะช่องเก่าเพื่อนก็ยังมีรีวิวของเล่นพวกนั้นอยู่เลย นะครับ หรือว่ารีวิวพวกคอมพวกอะไรอย่างเงี้ย นะ ซึ่งเขาก็เปิดหน้าด้วย ซึ่งผมก็ยังจำรอยยิ้มของเพื่อนได้เสมอ แล้วก็ ยังคิดว่า เขาคนนั้นก็แนะนำให้ผมเริ่มทำ คลิปต่างๆมากขึ้น แล้วผมก็เริ่มทำคอนเทนต์มากขึ้น จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ถามว่าณตอนนี้ผมได้คุยกับเพื่อนเขาอยู่ไหม ไม่ได้คุยแล้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า เขาเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะเมื่อก่อนก็คุยกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเขาสบายดีหรือเปล่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมจะต้อง เจออะไรอีกหลายอย่าง มากขึ้น ตั้งแต่วันนั้นผมก็รู้ว่าสิ่งที่ผมลบคลิปไป ผมก็หายไปเป็นปีเลย หายไปเป็นปี หายไปเป็นหลายเดือนเลยด้วย แล้วก็เริ่มกลับมาทำ YouTube อีกทีตอนม.1 ตอนปี 2017 นี่แหละ นะครับ เริ่มกลับมาทำ YouTube ประมาณปี 2017 จากนั้นรู้สึกว่า ผมจะเริ่มทำคลิปแรก คลิปแรกมันก็จะเป็นคลิปที่แบบว่า ไม่ดีเลย แล้วผมก็กลับมาย้อนดู ยอดวิวคือแบบ พุ่งกระจายเลยอะ <laughs> คือแบบพุ่งกระจาย พอรู้สึกว่ายอดวิวมันพุ่งกระจายอะผมก็รู้สึกดีใจนะเว้ย แต่ มันเป็นสิ่งที่แบบว่า ไม่ควรสอนในตอนนั้นอะไม่ควรสอน รู้สึกว่าเสียงสมัยนั้นอะคือผมไม่ได้พูดด้วย แล้วก็รู้สึกว่าจะสอนพวก คือผมไม่ขอพูดแล้วกัน ถ้าใครไปย้อนดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะ ก็ผมไม่ขอพูดแล้วกันนะ ก็ แค่พูดว่ามันไม่ดีแค่นั้นเอง จากนั้นผมก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆลองผิดลองถูก ทำมาเรื่อยๆแหละ อาจจะลองผิดลองถูก แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆจน 500 ซับ ก็ยังลองผิดลองถูกอยู่เสมอทำมาเรื่อยๆจนว่า แบบว่า คือหาทางแบบว่าให้ช่องมันมีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้น จากนั้นมันก็เติบโตมาจนประมาณ 1,000 กว่า จากนั้นผมก็ได้เรียนรู้ต่างๆจาก YouTube มากขึ้น แล้วก็ลองสิ่งที่เปลี่ยนไปใหม่มากขึ้น จนไปเจอแอป ชิงกินี่แหละ มันทำให้ผม เปลี่ยนชีวิตของตนเองไปมากยิ่งขึ้น ได้เล่นเกม PC ได้รู้จัก PC แล้วก็ได้เล่นเกม PC อีกครั้งหนึ่ง แต่ มันเล่นลงมือถือไง พอมาเล่นลงมือถือ ก็รู้สึกว่า ความแตกต่างระหว่าง PC กับมือถือนั้น มันแตกต่างมากจริงๆ พอรู้สึกว่ามันแตกต่างมากจริงๆเนี่ย คือ PC อ่ะ ถ้าจะเล่นอ่ะ มันต้องใช้เมาส์ใช้แป้นพิมพ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ในมือถืออ่ะ มันต้องเดินแล้วกดปุ่มไปมา แล้วเวลาขยับอ่ะ มันขยับยาก มันขยับยาก ด้วยความที่มันขยับยากเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ความคล่องแคล่วของผม มันยังไม่ค่อยมี คือแบบว่าขยับแบบคือแบบว่าขยับยากอ่ะ ขยับยากจริงๆนะ ก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงดีวะจะทำยังไงดี ก็ ลองหาเกม มาเล่นสักเกมดู พอได้เกมตำนานที่ผมเคยเล่นเอาไว้ในคอม นั่นก็คือเกมแรกที่ผมเล่นอ่ะ ถามว่าเกมแรกนั้นอ่ะ เป็นเกมแรกที่ผมเคยเล่นใน PC ไหม ไม่ใช่นะ Resident Evil 7 ไม่ใช่เกมแรก ไม่ใช่เกมแรกนะครับ แต่ผมหาเกมไหนได้ก่อนผม cast เกมนั้นเลย จากนั้นผมก็ cast เกม Resident Evil 7 จนจบ แล้วก็มา cast Dying Light จาก Dying Light แล้วก็ไป cast Resident Evil 3 แล้ว cast ต่อมาเรื่อยๆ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  จนเปลี่ยนมาเป็น Minecraft บ้าง โปเกมอนบ้าง เกมอื่นบ้าง จนมีคน อาจจะ ไม่ชอบในตัวผม แบบว่าอาจจะแปลซับไม่ตรง อาจจะแปล ซับไม่ตรง มึงเล่นอะไรวะ เล่นก็ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามีคนคอมเมนต์ไหม ไม่มี มีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจ ผมแคร์คนที่ให้กำลังใจผมมากกว่า ดีกว่าแคร์คนที่มันไม่ให้กำลังใจอ่ะ เพราะถ้าเราไปแคร์คนที่ไม่ให้กำลังใจเราเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไปให้กำลังใจ เราจะสูญเสียบางอย่างไปเลย ผมก็เลยคิดว่า ผมคิดที่จะสู้ต่อไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม ก็คิดที่จะสู้สู้สู้ สู้ให้ไปถึงฝันนั่นแหละ อันนี้ผมเล่าแบบสั้นๆนะ แต่ถ้าใครอยากไปฟังเต็มๆเนี่ย ก็ให้ไปฟังเล่าประสบการณ์ได้เลย เล่าประสบการณ์นั้นน่ะผมจะ เล่าหมดเลยว่าผมผ่านชีวิตอะไรมาบ้าง เพราะทุกคนก็มีชีวิตที่การผ่านไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าคนที่ทำ YouTube อ่ะ อาจจะทำไม่เหมือนกันด้วยซ้ำ บางคนอาจจะชอบทำเกมบางคนอาจจะชอบ ท่องเที่ยวบางคนอาจจะชอบ ไปนู่นไปนั่นไปนี่หรือว่าขายของถ่ายขายของถ่ายรีวิวของถ่ายอื่น ซึ่งมันทำได้หมดเลย ไม่ใช่แค่เกมแค่อย่างเดียว เพราะช่องที่เขาผ่านกันไปแล้วอ่ะ เขาก็ เปิดสร้างรายได้ไง ส่วนในพวกที่แบบว่า นั่งอิจฉาผมอยู่อ่ะ นั่งอิจฉาเอ้ย มึงทำไม่ได้หรอกคลิปมึงห่วยแตกแหม ประเภทที่แบบว่าโหวตผมคราวที่แล้วล่าสุดเนี่ย โหวตให้ผมเลิกทำซะ ผมคิดไว้แล้วแหละว่าถ้าผม ลงการโหวตแบบนี้เข้าไปมันจะต้องมีคนให้ผมเลิกเล่น เลิกทำ บอกเลยว่า ไม่มีทางที่ผมจะเลิกทำ YouTube ได้ แล้วก็ไม่มีทางสลอก ที่จะให้ผมเลิกทำได้ ถ้าผมมาหยุดตอนเนี้ยทุกอย่างมันก็จะสูญเปล่า กับสิ่งที่ผมทำอย่างมากเลย เพราะผมพยายามพยายามมาตลอด คนที่ให้กำลังใจ ผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะ ผมต้องขอบคุณจริงถึงผมจะไม่ได้เปิดกล้องนะแต่ผมไหว้พวกคุณจริงๆ ผมต้องขอบคุณจริงๆอ่ะ ที่ยังมีคนให้กำลังใจผมในวันที่ผมกำลังท้อๆอยู่ ถึงผมจะเป็นคนที่แบบว่า ใจคอที่แบบว่า คืออาจจะพูดคำหยาบในบางเกม แต่ถามว่าคนเราสามารถคิดได้เว้ย แล้วก็สามารถแยกแยะได้ด้วยว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรไม่ควรทำอะไรไม่ควรทำ มันแยกแยะได้หมดอะ แล้วมันอยู่ที่สมองคนด้วย นะอยู่ที่สมองคนนะครับ ว่าเขา คิด ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเขาคิดว่ากูจะนั่งอิจฉามึงไปอย่างนี้แหละจะนั่งอิจฉามึงไปแบบนี้แหละ ให้ตายมึงก็ไม่ทำได้หรอกครับ มึงก็นั่งอิจฉาไปงั้นต่อไปแหละครับนะ ขนาดผมด่าคนอื่นนะผมยังใช้คำว่าครับเลย ผมพูดไม่ได้พูดแบบว่าพูดได้ดูดีนะ เพราะผมก็ไม่ใช่คนดี 100% เหมือนกัน ถ้าคนอื่นจะมองผมว่าผมเป็นคนดีเนี่ย ก็ ดีเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนดี 100% นะ แล้วผมก็อยากเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย ตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะก็อย่าไปจดจำมัน จำแค่ตัวอย่างที่มันดีๆแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ผมพูดให้ฟังนะแต่ถ้าใครจะไปคิดอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ ก็แล้วแต่เลยละกัน แต่ถ้าใครจะเกลียดผมก็ผมบังคับพวกคุณไม่ได้อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะว่าผมบังคับพวกคุณไม่ได้ถ้าคุณจะเกลียดก็ แล้วแต่ครับ ผมไม่บังคับ เพราะผมบังคับพวกคุณไม่ได้ นะฮะ บังคับให้พวกคุณชอบผมได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะคุณคิดจะเกลียดก็เกลียด เพราะคุณก็ไม่ได้รู้นิสัยของคนนั้นดีคุณก็เลยไปเกลียดเขาหรือว่าไปอิจฉาเขานั่นเอง พอมานั่งอิจฉาผมก็อยากถามคุณนะ ว่าสิ่งที่คุณเกลียดผมเนี่ยเพราะอะไร เพราะ ความอิจฉา หรือว่า ความตอแหล เหรอ หรือว่าผมไปพูดจา ไม่ดีต่อคุณคุณก็เลยเกลียดผมแค่นี้เหรอ เพราะการที่เราพูดคำจาหรือว่า เนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมพูดตรงๆนะใครจะเกลียด ผมช่างมันจริงๆเมื่อก่อนอะผมแคร์แทบทุกอย่างแต่ตอนนี้ผมช่างมันแล้ว ผมแคร์คนที่แบบว่า ให้กำลังใจผมจริงๆอะ แล้วผมก็สู้ต่อจริงๆอะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนอะผมก็ ยังทำคลิป ให้มันดีมากที่สุดอะ ใครจะคิดว่ามันแย่ก็ช่างมัน ผมไม่สน เพราะมันอยู่ที่คน ว่า จะสู้ได้ไหมอะไรได้ไหม ผมเป็นคนที่แบบว่าไม่สู้ ท้อถอยแล้ว แต่อาจจะท้อเห็นท้อในบางครั้ง แต่บอกเลยว่าผมสู้แทบทุกวัน ต่อให้เหนื่อยนะผมก็ยังสู้ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครอยากผมพักเนี่ย ผมก็พักอยู่นะครับไม่ใช่ไม่พัก1 เดือนเนี้ยผมก็บอกไปแล้วในโพสต์ใช่ไหมว่าผมพัก ซึ่งผมก็พักอยู่แล้วแหละไม่ค่อยได้อัดคลิปทุกวันหรอก มาอัดวันนี้ ให้ฟังแค่นั้นเอง แต่ถ้า ใครจะคิดว่าผมใส่ร้ายพวกคุณก็ แล้วแต่นะครับ บอกได้แค่นี้แหละ ลองใช้ หลักการแบบนี้หน่อยแล้วกัน ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะ แล้วก็มองให้มันลึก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 ไปถึงข้างในว่า เขา คิดกับคุณยังไง อย่าไปมองภายนอกว่าเขาเคยผ่านอะไรมา เขาจะต่ำต้อยอะไรยังไง ให้มอง ว่า เขาเป็นคนดีก็พอแล้ว เดี๋ยวถ้าใครคิดว่าเอ้ย มึงไม่เป็นคนดีหรอกมึงไม่เป็นคนดีหรอกก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ อย่าคิดนะผมไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงกับผม ผมรู้หมดแหละ ฮะผมรู้หมดแหละ ตอนนี้ไอ้คนที่แบบว่ามาดูคลิปผมอะบางคนมันอาจจะสะใจผมอยู่ก็ได้นะ จะสะใจผมอยู่ก็ได้ ทำไม่ต้องทำคลิปหรอกทำทำไมคลิป มันไร้สาระ อันนี้กูตอแหลนะครับ อย่าหวังว่ากูจะแบบว่าเฮ้ยมึงเลิกทำคลิปเถอะมึงเลิกทำคลิปคลิปมึงห่วยแตกมากเลยอะคลิปมึงห่วยแตกอะลบช่องไปแปลแม่งล้างใช่ไหม ดอกเฮ้ย นะดอกไม้ครับดอกไม้ เพราะฉะนั้นแล้วกูไม่เคยด่าใคร นะกูไม่เคยด่าใคร ถ้ามายุ่งกูเมื่อไหร่กูซัดเรียบหายหมดอ่ะ อันนี้พูดเล่นนะอันนี้พูดเล่น บอกไว้ก่อนเลย ผมซัดเรียบหายหมด ตั้งชื่อหมาว่าอะไรดีวะ ตั้งชื่อหมาว่า ฟูจิโกะ <laughs> ฟูจิโกะ มันมีเอ้ยฟูโตเกียวว่ะเว้ย ฟูจูโปะคืออะไรวะ เอ้ ฟูจูโปะคืออะไรวะ ไม่ใช่ละไม่ผมว่าไม่ใช่แหละฟูจิโกะดีกว่านะคือฟูจิโกะเนี่ยโกะมันยังเป็นแบบว่าโกะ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 หญิงเป็นผู้หญิงนะ เร็วไป อันนี้ผมเล่าเรื่องราวเฉยๆนะแล้วใครปฏิปต่อไปได้ก็คือพวกอันนี้ผมเล่าแค่ตอนป.4 ไงแต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่าอีกเดี๋ยวผมก็มาเล่าอีกให้นะตอนม.1 นะผมยังเล่าไม่จบหรอก เอาไว้เล่าวันหลังมั่งนะที่มันจะจบอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเอาไว้เล่าพรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเล่าให้นะกันนะ ใครอยากให้ผมเล่าต่อก็คอมเมนต์กันมาว่าอยากให้ผมเล่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมเล่าสมัยตอนป.1 เอ้ยม.1 ให้ป.1 อะไรล่ะ ฮะเดี๋ยวเล่าให้ นี่พูดติดติดขัดเลยเนี่ย ทำไมหมามันไม่มาวะ โลมา ขึ้นมาเร็วลูก ขึ้นมาเร็วลูก อยู่ในนี้นานแล้วพ่อกลัวมากเลยลูก พ่อครับผมติด อยู่ในซอกหินมาเป็นเวลานาน10 ปีแล้วพ่อ ทำไมลูกไม่ขึ้นมาผมงอนพ่อแล้ว ล่าสุดพ่อให้ไปกัดน้องซีอ่ะ รู้ไหมน้องซีด่าผมตลอดเลย ผมไม่อยากทำร้ายน้องซีอ่ะผมแค่กินกระดูกแล้วผมก็ทำตามคำสั่งพ่อแค่นั้นน่ะ อย่าไปคิดมากลูก น้องซีแค่ดำบันลูก อย่าไปสนใจนะโอเคไหม น้องซีมันแค่ดำดำโคตรดำเลย เราพ่อ แล้วพ่อคิดว่าน้องซีจะขาวไหมครับ ขาวสิลูกขาวขาว ขาวสิลูก ขาวขาวอะ ขาวมากตอนเนี้ย แล้วทำไมล่าสุด พ่อบอกว่าน้องสีดำ ก็พ่อแกล้งเขาไง เป็นน้องสาวพ่ออย่างเงี้ยนะ ให้กระดูกวันละกระดูก นี่กูเห็นน้องเป็นหมาเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ผมพูดเล่น ผมแกล้งหยอกน้องเล่นนั้นแค่นั้นแหละตอนใหม่ตอนคลิปแรกๆผมมาแกล้งน้องเล่นเฉยเมื่อกี้แกล้งเล่นตีเล่นเฉย ท่านผู้ชมอย่าไปสื่อสารนะ อุ้ยไก่ไข่ไก่ออก ไข่ออกอะไรนะไก่ออก โอ้ยดวงดีจัด นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ไปไหนแค่เล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมฟังแค่นั้นแหละใครอยากฟังต่อก็ไปฟังคลิปหน้าครับ วันนี้บ่นนิดหน่อยหน่อยไม่ต้องซีเรียสกันนะ โอเคนะ ดีไหมลูก ทำไมหมาผมไม่ขยับอะไรเลยวะ หมาผมมันไม่ขยับไม่อะไรเลยวะ ผมว่าผมไปตกปลาอย่างนี้ว่า เฮ้ยได้ไข่มาลูกหนึ่งเราดูกันครับ ขอไก่จุกเกิดชิคเก้นรัน อ้าว น้องผมมาทำอะไรวะเนี่ย ทำไมถือขวานแล้วขวานอยู่ตรงตีนแล้วลูก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผมว่าจะแปลกผมน่าจะบั๊กอยู่นะ โอเคติดบันไดไว้ เอาไว้จะได้ขึ้นง่ายๆ ไปครับ ไปผจญภัยกับน้องกันดีกว่า นะครับ เราจะแกล้งน้องกันดีเลยครับ <laughs> มีความสุขจังเลยได้แกล้งน้อง โลกจริงเรารักกันนะครับโลกจริงเรารักกันนะครับ รักกันมากเลยนะครับ ไม่ผมไม่เคยว่าน้องดำเลยนะจริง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 ๆไม่เคยว่าดำเลยนะ น้องผมนี่คือแบบ เดินมานี่เป็นทหารนะเวลากลับบ้านนะ จริงๆนะจริงๆ จริงมากเลยตอนเนี้ย <laughs> คือต้องเข้าใจไปว่าตอนเนี้ยน้องผมมองหน้าผมอยู่ คืออาจจะไม่เล่นคือตอนเนี้ยมองหน้าผมอยู่ไงตอนเนี้ยมันจับโทรศัพท์เล่นอยู่ไง ต้องเข้าใจ นะครับ โอเคผมตกปลาก่อนตกปลาวันนี้จะได้ปลาไหมเนี่ย จะได้ปลาไหมเนาะ วันนี้ขอปลาหลายๆตัวนะอ้าว แล้วเป็ดกูเป็นนะ <coughs> เป็ดกูเป็นอะไรตกซอกขาเลย โถ่เอ้ยเอาไหมครับ ขอหลายๆอันเอ้ยขอหลายๆอันเลยขอหลายตัว ปลามันกระเด้งขึ้นมาได้ ขนาดตกสูงๆปลายังเด้งขึ้นมาได้เลยสุดยอด ปลาอะไรวะบินได้ เนี่ยที่มาของปลาบินนะครับ โอ้ นะ ตกสูงๆถ้าตกสูงวันนี้ปลามันจะขึ้นมาได้ไหม ผมว่ามาแต่เลเวลอะจริงๆ อ้าวแล้ววัดติดท่อข่ายอะ อะไรวะ โอเค มาตกปลาตอนจบนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ แบบว่า ได้บรรยากาศมากคือผมต้องตกปลาไว้หลายตัวไง เดี๋ยว part หน้าก็จะมีเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมอะไรอะไรนิดหน่อยๆนะคือแบบเล่นนานๆนะ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปนี่คือแบบสั้นๆจริง สั้นแบบสั้นอ่ะ ไม่ต้องห่วงปีหน้า เราถล่มทลายนะ บอกเลยว่า คลิปทุกเกม จะมา ปีหน้าแบบถล่มทลายทุกเกมเลย นะครับ ไม่ใช่ PC ทุกเกมนะ เกมที่ผมเล่นเอาไว้อะแล้วผมก็ลงเอาไว้ด้วย รอติดตามครับรอติดตาม ไม่พลาดแน่นอน ใครเคยฟังคลิปอื่นมาแล้วก็จะรู้ว่าผมลงเกมอะไรมั่งหรือว่าใครที่ติดตามชุมชนอยู่ก็จะรู้ว่าผมลงเกมอะไรบ้างเนาะ จะรู้แหละ นะ รอเรือนะครับรอเรือ ปรอปลานะปรอปลา ปรอปลา ปรอปลานะครับ รอปลา มันขึ้นมา <laughs> อีก2 นาทีผมไปแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ผม ไม่ค่อยว่างนะ ใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไปใต้ล่างได้เลยเดี๋ยวผมก็จะมาทำนะส่วนในตรงที่ผมขุดเอาไว้ตอนข้างบนกับข้างล่างเนี่ยผมจะทำเป็นรวงข้าวเพราะว่าข้างนอกมันไม่สะดวกแล้ว แล้วก็จะปรับแต่งอะไรด้านนอก สักเล็กน้อยนะครับสักเล็กน้อย นะ แล้วก็เดี๋ยวไปแก้ texture pack อะไรด้วยนะครับเพราะว่า texture pack มันบั๊กนะครับ ดาบนี่คือลอยเลย <laughs> ลอยจริงๆนะเมื่อกี้เห็นขวานน้องไปอยู่ตรงตีนเนี่ย คืออะไรไม่รู้ นะ คือถือขวานนะมันควรอยู่ที่มือเว้ยแต่ขวานนะมันไม่อยู่ที่ตีนน้องคืออะไรไม่รู้ texture pack ผมน่าจะบั๊กอยู่ ถึงน้องผมจะไม่ใส่ texture pack สวยๆอะเพราะเครื่องน้องผมมันกากไงเขาต้องเข้าใจไม่ได้กากหรอกแค่แบบว่า มันล้าสมัยไปแล้วนะครับ แต่พูดคำว่ากากเลยโดนด่า นะแต่คงไม่โดนด่าหรอกมั้งคงมีคนเข้าใจผมอยู่แล้วแหละแต่คนที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยมันไป ว่าผมก็แบนหมดนะครับ ไอ้ใครที่แบบว่ามันกวนตีนกวนตีนก็แบนหมดแหละ ผมแบนหมดแค่นั้นแหละโอเคนะครับก็สำหรับนี้ก็ อยากให้ผมทำอะไรก็บอกผมเอาไว้นะ ว่าอยากให้ผมทำอะไรนะ หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนนี้ก็ วางนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านล่างอีกสักหน่อยนะว่า มีอะไรได้บ้างหรือว่าไปดูต่างๆนะครับ โอเค ฆ่ามันซะเลยอ่ะ <laughs> ได้หนังงัวมาด้วย คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ตามหางัวไง คือถ้ามีพี่งัวนี่ก็ ดีอย่างหนึ่งนะ จะได้เป็นเพื่อนกับพวกนี้ด้วย ส่วนสัตว์พวกนี้ผมก็ไม่ได้พากอยู่แล้วอะนานๆพากทีหนึ่ง ลองคิดดูดิผมมาพากเป็นหมาได้ไงไม่รู้ ออกเมื่อกี้มา สกาย จิกไปดูไอ้ถูท้าลอย โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม